บรรยากาศซะก่อนค่ะทุกคน บรรยากาศท้องทุ่งนะ บรรยากาศดีไหม ไร่ละ 150,000 นะจ๊ะทุกคนค่ะ แปลงนี้นะ มีทั้งหมด 29 ไร่ 3 งาน 38 ตารางวา ใครอยากได้ที่นาราคาไม่แพงนะคะ ติดถนนคอนกรีตแบบนี้ มาดูแปลงนี้ที่อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยาได้เลยค่ะ ป่ามีเขามีเราด้วยนะ และที่สำคัญมีทุ่งนาบรรยากาศดีๆ สวยๆ แบบนี้ด้วยนะ แล้วที่สำคัญไม่ไกลจากตัวอำเภอแม่ใจด้วยนะทุกคน คือใกล้มากๆ นี้ แปลงนี้นะคะ ที่เราจะขายกันนะ ไร่ละ 150,000 ทุกคน ใครอยากจับจองเป็นเจ้าของนะคะ ในราคาแสนต้นๆ เดินทางสะดวกติดถนนคอนกรีตด้วย เข้าจากถนนเส้นหลักนะคะ พหลโยธินเส้นพะเยาเชียงรายค่ะทุกคน ประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ